สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc แนะนำแล้วก็รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้ บันทึกคลิปวันที่เท่าไหร่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ 8 มิถุนายน 2568 นะครับ ผมได้เหรียญมา 1 กล่องนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ รีวิวแกะกล่องก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางเหรียญรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆ อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้แกะกล่องเช็คเหรียญเฉยๆนะครับ เป็นเหรียญที่มาจากน้อง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ขอตัดเลยแล้วกันนะครับ กระเด็นนะครับ นี่นะครับ <coughs> ได้มา 5 เหรียญ นี่นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ5เหรียญมีเหรียญอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญตัวเปล่านะครับ เหรียญตัวเปล่าที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญ10บาท แต่ว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ อันนี้จะเจอกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวอธิบายเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เหรียญเนื้อเกินแบบนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตด้วย แต่ว่า มีการพบเจอกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซื้อขายกันบ้างนะครับ เล่นกันเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนไม่ใช่เหรียญหลักๆที่เล่นหากันนะครับ ทางเพจผมไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยที่ได้มาก็คือน้องเขาส่งมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาส่งมาแบบนี้ผมอยากได้3เหรียญแต่ว่าเขาขอเหมานะครับ เหมาราคาไม่แพงก็ซื้อได้นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินแบบนี้ไม่ได้เอาโลหะมาเชื่อมเติมนะครับ รุ่นนี้จะพบเจอบ่อยในปี 37 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เห็นไหมครับ ปี 37 จะพบเจอเหรียญที่เป็นเนื้อเกินด้านหน้าแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แล้วก็เยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปตรวจสอบให้ดูนะครับว่า เป็นเหรียญแท้หรือว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับ เราตรวจสอบได้ไม่ยากนะครับ เราชั่งน้ำหนักดูแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยก็ได้นะครับ เพื่อ <laughs> ตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ได้มา 5 เหรียญนะครับ เดี๋ยวชั่งเหรียญนี้ให้ดูก่อนนะครับ ปกติ <coughs> เหรียญ10บาท น้ำหนักจะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ เนี่ยเหรียญนี้เห็นเนื้อเกินเยอะๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีการเชื่อม มีการเติมเนื้อลงไปนะครับ น้ำหนักจะต้องมากกว่า 8.5 กรัมนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ อันนี้ เทสกัน สนุกสนุกนะครับ พอเป็นความรู้นะครับ ไม่ได้แบบ เน้นรับซื้ออะไรมากมายนะครับ <coughs> อันนี้ 8.37 นะครับ ก็ปกติแล้วเหรียญพวกนี้จะหนัก 8.5 กรัมนะครับ น้ำหนักก็หายไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการเติมเนื้อเชื่อมเนื้อลงไปนะครับ น้ำหนักต้องมากกว่า 8.5 กรัม เดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.47 นะครับ เดี๋ยวหาเหรียญ10บาท ชั่งดูบ้างนะครับ อันนี้เหรียญปกตินะครับ เนี่ยเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวชั่งดูเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณ 8.5 นะครับ เหรียญปกติ นี่นะครับ เกินมานิดหน่อยนะครับ 8.52 นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญที่บล็อกมัน แม่ตราชำรุดหรือเปล่านะครับ เนื้อมันก็เลยมีลักษณะเหมือนเนื้อเกินแบบนี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักโอเคนะครับ ใครที่ชอบก็เก็บสะสมได้นะครับไม่ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกิน เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ อาจจะเล่นกันเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ความพอใจนะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือช่วยเหมามาแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมว่าเหรียญเนี้ยตรวจสอบยังไงดูยังไงนะครับ นี่ผ่านไป1เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็มีอีก 3 เหรียญนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของการผิดพลาดก็คือพอดีเลยมีเหรียญตัวเปล่านะครับ เนี่ยอันเนี้ยเป็นเหรียญตัวเปล่า เหรียญตัวเปล่าคือเหรียญอะไรนะครับ คือเหรียญที่ยังไม่ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับ อันนี้ถ้าผมดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ5บาทรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูว่า น้ำหนักเท่าไหร่ เป็นเหรียญตัวเปล่าจริง หรือว่าเป็นเหรียญที่ มีการเจียแต่งมานะครับ น้ำหนักของเหรียญ5บาทรุ่นใหม่ น้ำหนักจะอยู่ที่ 6.00 กรัมนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำหนักเป๊ะนะครับ 6.00 กรัมนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่าที่ยังไม่ทำการปั๊มไม่ได้ทำการตีขึ้นรูปนะครับ อันนี้น้ำหนักอาจจะหายไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ นี่นะครับเหรียญที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ แล้วก็ <coughs> เหรียญตัวเปล่านะครับ บางเหรียญที่มันเกิดการชำรุดนะครับ เหรียญเนี่ยด้านในจะเป็นทองแดงนะครับ เนี่ยไส้เป็นนิกเกิลเคลือบทองแดงนะครับ เหรียญตัวเปล่าที่มันชำรุดผิวนิกเกิลแบบเนี้ย เหมือนกับผิวตัวเนี้ยตอนเคลือบนะครับตอนเป็นเหรียญตัวเปล่าอ่ะผิวเคลือบอ่ะมันหลุดออกไปนะครับ มันหลุดออกไปแล้วก็จะเป็นเห็นเนื้อทองแดงนะครับ พอเอาไปปั๊มเอาไปตีขึ้นรูปนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือยังคมชัดอยู่นะครับ ยังคมชัดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าปั๊มเสร็จแล้วตีเสร็จแล้วมาลอกออกทีหลังไม่ใช่นะครับมือใหม่ก็ดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเอาเหรียญปกตินะครับมาลอกนิกเกิลเคลือบออกนะครับแล้วก็หลอกขายนักสะสมนะครับแต่ก็คือเหรียญแบบนี้ราคาไม่สูงนะครับน่าจะเล่นกัน หลักร้อยเท่านั้นนะครับไม่ได้แพงเวอร์วังอลังการนะครับเนี่ยเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะคลิปนี้อาจจะเข้าใจแค่บางส่วนนะครับมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับรายละเอียดของเหรียญในคลิปนี้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องเหรียญไม่รู้คุณสมบัติเหรียญมาก่อนสิ่งที่ผมอธิบายในคลิปนี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าใครที่เล่นเหรียญมาสักพักหนึ่งแล้วเก็บเหรียญมาสักพักหนึ่งก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจก็ลองศึกษาจากเหรียญง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญที่มีการพบเจอแล้วก็มีซื้อขายกันบ้างนะครับซื้อขายได้แต่ว่าไม่ได้เป็นวงกว้างนะครับเล่นกันเฉพาะกลุ่มเล็กๆนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากมายอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับอันนี้คือตัวอย่างเหรียญบางส่วนที่มีการพบเจอแล้วก็ผมได้มาในคลิปนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับปกติแล้วเหรียญตัวเปล่าเนี่ยเราจะเจอเหรียญ1บาท ค่อนข้างจะบ่อยนะครับเหรียญ5บาท10บาทอาจจะเจอน้อยนะครับที่เจอบ่อยๆก็คือเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทนะครับ ก็เล่นกันไม่แพงนะครับเหรียญตัวเปล่า1บาทผมก็ไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญจาก น้องๆทีมงานส่งมาให้นะครับราคาแบ่งปันก็เลยซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับ โอเคนะครับใครที่ไม่เข้าใจลองศึกษาข้อมูลจากง่ายๆไปก่อนก็ได้นะครับคลิปนี้อาจจะ ต้องมีความรู้สักหน่อยนะครับถึงจะเข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ